สวัสดีครับ วันนี้ร้านก้องโซล่าเซลล์นะครับ ก้องโซล่าเซลล์กาฬสินธุ์นะครับ มาติดตั้งโซล่าเซลล์ที่อำเภอเดชอุดมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้วันที่ 9 เนาะ วันที่ 9 <laughs> โอ้ ผมไปที่ไหนก็ลืมนะครับ เพราะว่าไปทุกวันนะครับ ร้านก้องโซล่าเซลล์กาฬสินธุ์เนี่ยไปติดตั้งไปทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับ ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับ วันนี้มาที่อำเภอเดชอุดมนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์คุณพี่นิดนึงนะครับ พี่ชื่ออะไรนะครับ
พี่มุจลินค่ะ
ครับ เว้าบ้านเฮาก็ได้เนาะ
แม่น
ครับ ชื่อว่าจังไดก่อพี่
แม่จุนค่ะ
แม่จุน บ้าน
อยู่บ้านบัวงาม ตำบลบัวงาม
ครับผม
อำเภอเดชอุดมค่ะ
จังหวัด
จังหวัดอุบลราช
อุบลราชธานีเนาะ เป็นจังไดคุณพี่ เห็นน้ำไหลอยู่ตอนนี้
หลายค่ะ พอใจหลาย
เป็นจังได ติดตามร้านก้องโซล่าเซลล์กาฬสินธุ์นี่มาโดนปานใด
เบิ่งคลิปเดียว
เบิ่งคลิปเดียว
เบิ่งคลิปเดียว มาเลย บาดจังติดตามงาน
ประทับใจหม่องใดจังเอิ้นมาติดครับพี่
มักหม่องบ่จำเงินนี่ล่ะ ติดต่อได้ปั๊บ
โอ้ บ่ได้จำเงินจักสลึง
บ่ได้จำพ่อบาท
บ่ได้จำพ่อบาทก็มาเนาะ โอ้ ใจง่ายเนาะ ช่างก้องนี่
ใจว่าเลย
ครับผม
มักสเปค มักนี่ละ
ครับผม ถือว่า
ปั๊มสเปคแผน
อ๋อ การเก็บระบบเป็นจังไดพี่
งามค่ะ งาม
อ๋อ ครับผม
ใจหลายค่ะ
ครับ บ้านบัวงาม ตำบลบัวงามเนาะพี่เนาะ เดชอุดมนะครับ มื้อนี้ถือว่าพอใจเนาะพี่เนาะ
เต็มร้อยค่ะ
ครับผม อันนี้บ่ได้จ้างเว้าเนาะพี่เนาะ
บ่ได้จ้าง
<laughs> อ้าว ขอบคุณคุณพี่หลายๆ ครับผม ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ นี่คือหน้าตาของผู้มีอุปการะคุณนะครับ นี่ครับ ดูน้ำนะครับ ว่าเจ้าภาพจะพอใจขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ท่อออก 2 นิ้วนะครับ บ่อนี้เราหย่อนไปที่ 7 ท่อนนะครับ หย่อนไปที่ 7 ท่อน เป็นบ่อ 6 นิ้วนะครับ ถ้าน้ำไหลประมาณนี้ก็ 8,000 ถึง 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เนี่ย 8,000 ถึง 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงแน่นอนนะครับ นี่ครับ ดูน้ำการไหลครับ นะครับ เปิดแค่ 10 นาทีนะครับ นี่ครับ น้ำได้ประมาณนี้นะครับ 10 นาทีนะครับ นี่ครับ ได้น้ำดีมากนะครับ นี่คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาให้กำลังใจช่างก้องนะครับ วันนี้ <laughs> นะครับ นี่คือหน้าตาของผู้มีอุปการะคุณนะครับ แผงโมโนนะครับ เก็บระบบเหมือนเดิมนะครับ ติดที่ไหนมาตรฐานเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โครงสร้างเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ แน่นอนไม่ขึ้นสนิมนะครับ เนี่ย นะครับ มอก. แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แผงโมโน 385 วัตต์นะครับ สนใจติดต่อร้านก้องได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ 0849522581 นะครับ 0956459192 นะครับ วันนี้ติดที่บ้านบัวงาม ตำบลบัวงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สวัสดีครับ